สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 29 เมษายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วัน อังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกคนค่ะก่อนอื่นเรามาดูวันที่ 28 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 28 จะให้เด่น 4 และ 3 มา 4 4 1 6 5 ทุกคน จะจับคู่หลุด 4 1 บ่ได้จับให้เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 หลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้ 3 และ 2 มา 5 2 0 8 6 เด่นมา 2 เข้าคู่ 2 0 0 2บ่ได้เข้าคู่ตัวเด่นพี่น้อง เด่นรอบเช้ามา 4 เด่นรอบบ่ายมา 2 นะคะ ทุกคนคะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมา 2 เนาะค่ะ ทุกคนเลข 7 หลุดนะคะ ไปต่อลุ้นต่อนะคะ ทุกคนค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องแอดมินกินยา แอนตาซินได้ยินเสียงเคียวนะคะ ทุกคนปวดท้องนะคะ ทุกคนค่ะ กินพิษปีนกินเพชรพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาอย่ากินเพชรนะคะ ทุกคนได้กินยาตลอดเลยทุกคนค่ะ สำหรับวันที่ 29 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่น 9 และ 8 มาดูค่ะทุกคน 9 ค่ะ 9009 9339 9449 9119 9559 9669 8998 8008 นั่นพี่น้องจะจับคู่หลุดคู่ตัวเด่น 99 จะลืมนะคะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง 8998 8008 บ่อยเป็นไรนะคะ ทุกคนค่ะลืม วันนี้วันอังคารพี่น้องหลงตลอดนึกว่าวันพุธนะคะทุกคน 8998 8008 88 8338 8448 8118 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่0และ9นะคะ ทุกคนค่ะ0ค่ะทุกคน ลบ99ออกสั้นพี่น้อง คู่99เป็นคู่ตัวเด่น โอ้ยพี่น้องแอดมินเป็นหลายเลยเด้อค่ะทุกคนขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอาต่อเลยนะคะ ทุกคนไปคำนวณใหม่นะคะ ทุกคน 0880 0330 0550 0660 0220 0440 9009 99 9889 9339 9229 9669 ทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะ เลข9เบิ้ลค่ะทุกคนวันนี้ มีความเป็นไปได้ที่จะมาเบิ้ลเลขเบิ้ลนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้า FC ไม่ชอบเบิ้ล99 FC รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 9809 9009 99 9889 8008 0กับ 9 0880 0 9009 99 9889 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่นะคะ ทุกท่านทีนี้ พี่น้องเจซุนกองอีกแล้วนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33 เลข3กับเลข8 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า9กับ8เด่นประจำวัน3และ8เป็น 9339 9889 ติดคู่ตัวเด่น 9889 8 ค่ะ 8338 88 ติดเลขเด่นประจำวัน 8338 0 กับ 9 และ 3 กับ 8 เป็น 0330 0880 ติดคู่ตัวเด่น 0880 9 ค่ะ 9339 9889 ติดคู่ตัวเด่น 9889 นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ มักค่อยตามพี่น้อง บ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคน ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 29 เมษายน 2568 ใจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันมานสุขสุขก้นพี่น้อง สวัสดีค่ะ